รายชื่อทุกคนที่สมัครสมาชิกช่องครับ ขอบคุณมากๆที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนการทำคลิปและการไลฟ์สดเด้อ
กดไลค์ กดติดตาม ไม่งั้นโดนแองจังทะลวง แองจัง
คิดจะเติมเกมวันพั้นแมนให้เติมที่เว็บไซต์ขั้นเทพแพ็ค18 บาท เติมโคตรคุ้มได้เงินมูลค่า 25 บาท พร้อมแบงค์เขียว 1 แบงค์ยกตัวอย่างเติมแพ็ค VIP 149 บาท เราจะจ่ายขั้นเทพแค่ 107 บาทเท่านั้น จัดไปดีแบบเบิ่มๆคือลือ คิดจะเติมเงินเติมขั้นเทพรู้เรื่อง
สายฟรีวันที่ 40 ต้องทำอะไรบ้าง ดูได้จากคลิปนี้เลย ก่อนอื่นเลยครับ ต้องขอสวัสดีปีใหม่ไทย แล้วก็สิ้นสุดในช่วงเทศกาลสงกรานต์เราก็กลับบ้านมาทำคลิปกันอีกครั้งหนึ่งแบบเยียวยาวเนื่องใจยันลูกบวชครับ แล้วก็เย็นนี้พี่ confirm 100% ว่าเราจะมีไลฟ์สดครับ พูดคุยกันในเย็นนี้ด้วยประมาณ 6 โมงเย็นแล้วกันเจอกันนะครับ วันนี้เนี่ยวันที่ 40 ของเซิร์ฟเวอร์แล้วนะครับกระท่อนกระแท่นมากในการทำคลิปเพราะว่าไม่ค่อยว่างก่อนหน้านี้ แต่ก็จะพยายามทำให้ถี่ขึ้นครับกับเซิร์ฟเวอร์ 634 ครับ มาอัปเดตอันดับพลังตกมานิดหน่อย 186 นะ ก็ถือว่าเลขสวยกำลังดีสำหรับสายฟรีเบอร์ 1 ประเทศไทย แล้วก็พลังลบอยู่ที่เลขสวยเหมือนกันครับ 2,86,586 ครับ อันดับ 1 ของเซิร์ฟเวอร์คือโซฮานนะ อาจจะเป็นคนที่ซื้อ ID ของริรินครับ ราชา 634 เรียกขานนามชื่อของข้าพเจ้าผู้นี้อย่างนั้นหรือ ข้าผู้พุทธเจ้าผู้นี้นี่แหละ ราชาแห่ง 634 น้องชาย ถ้าจะหือแล้วก็นะ ระวังโดนกระบองเหล็กอาวุธ3ดาว เข้าที่หัว เข้าที่หน้ายู่น้อง บอกสิโซฮาน ใครคือราชา แห่งเซิร์ฟเวอร์นี้ อันดับ 2 คือตัวละครตัวลับสายฟรี สายฟรีจริงไหมเนี่ย จะบ้าจะบอสายฟรี โอ้โห full team เต็มยศขนาดนี้ มีคิงก็ไม่ใช่ฟรีแล้ว เพราะว่าคิงมันมาใน support นะฮีโร่ support ของคิงนะ นี่ครับ ก็อยู่ถึงวันที่ 22 พฤษภาคม อีกเดือนกว่าๆ สบายๆ ใครที่เป็นสายเติมขั้นเทพเนี่ย เติม 839 มูลค่า 600 กว่าบาทเท่านั้น ก็ไม่ต้องอัดอะไรเพิ่ม เก็บสะสมไปเรื่อยๆ ครบเลเวล200 แน่นอนแล้วใครเติม 349 หรือว่าเธอเป็นขั้นเทพเนี่ย200 นิดๆครับ ถ้าเติมอันเนี้ยจำเป็นต้องอัดเลเวลเพิ่ม เพราะว่าถ้าเกิดไม่เปิดอะไรเลย มันจะได้แค่เลเวล 160 เท่านั้นนะฮะ ก็พิจารณาดู ส่วนพี่สายฟรีก็หวังของรางวัลข้างบนเนี่ยทำไมมันน้อยจังวะ ของรางวัลข้างบนแม่งให้เลเวลเว้นไป2เลเวลแล้วก็ให้อีกอันนึงไก่แจ้ นี่คือเอาเปรียบสายฟรีเบอร์1ประเทศไทยขนาดนี้เชียวหรือ ส่วนโซนิกปลุกปืนไอ้ปลุกปืนว่ะปลุกตื่นพลังประชาชีเราเก็บเรียบร้อยแล้วนะครับไม่หวังอะไรจากกิจกรรมนี้แล้วร้านค้าจำกัดเวลาตามเลเวลเหรออันนี้ไม่เอาอะไรนะครับเลเวลของเราวันนี้เลเวล73ก็อัพเป็น74ได้สบายๆเพราะว่าตอนที่พี่ทำคลิปเนี่ยเป็นตอนเช้านะ quest ต่างๆยังไม่ได้ทำอะไรเลยเพราะงั้นวันนี้บอกได้เลยว่าจบ74แต่เขาไม่ต่างอะไรต้องรอเลเวล75ซึ่งเลเวล75สิ่งที่อัปเดตมาก็น่าจะเป็นไอ้พวกการ์ดไล่โจมตีครับซึ่งพลังพี่จะโดดกว่านี้อีกนะ ถ้าพอเลเวลพี่75ปั๊บพี่เปิดการ์ดสะสมไอ้การ์ดไล่โจมตีต่างๆเนี่ยพลังพี่ดีดแน่นอนครับอาจจะขึ้นติด top 100กลับไปเลยก็ว่าได้นะฮะส่งกำลังใจเอาใจช่วยกันด้วยเรามาอัปเดตทีมล่าสุดที่เราใช้กันก่อนครับหน้าตาของทีมที่เป็นสายดันพลัง2 ล้านเนี่ยใช้ประมาณนี้แต่ถ้าเกิด PVP จริงๆพี่ใส่หน้ากากหวานเข้าไปด้วยนะครับเป็นทีมแบบนี้พลังอาจจะน้อยหน่อยแต่ว่ามีการ boost speed ของราชาทะเลอีกาสนา ระดับ UR ทำให้แข็งโง่ตึงอันตรายมากยิ่งขึ้นครับส่วนของอุปกรณ์สวมใส่ราชาทะเลตอนนี้เห็นเปล่าตาเฉพาะ3นะฮะแล้วก็อาวุธเนี่ย2แข็งโหดตึงอันตรายใส่การ์ด buff ตอนนี้ยังไก่แจ้การ์ด buff สีเขียวนี่ไม่ต้องหวังอะไรครับสีฟ้ายังไม่ต้องหวังอะแจ้จัดจัดถ้ามีสีทองหรือสีม่วงเนี่ยตัวพี่จะโหดขึ้นเยอะเลยนะส่วนของสวมใส่โอ้โห ของทอง มันช่างจ้าซะเหลือเกินมันแทงเข้ามาในลูกตาส่องนานๆตาจะบอดโจมตีโจมตีครับถ้าเป็นเปอร์เซ็นต์จะสวยมากแล้วก็อันนี้โจมตีโจมตีเปอร์เซ็นต์ใช้ยาวๆอย่าลูกบวชฮะขาดเสื้อนี่แหละ เสื้อถ้าเปลี่ยนเป็นของทองได้โอเคเลยของทองตอนนี้ป้องกันเยอะเลย <laughs> ป้องกันไป4อันแล้วนะครับของอื่นก็โอเคนะของโซนิกมีโจมตีผลต้านทานครับราชาทะเลเราน่าจะตีแรงมากเลยครับ 175,000 ครับ damage ของราชาทะเลเดี๋ยวไปลอง test กันด้วยว่าจะเป็นอย่างไรนะสำหรับวันนี้วงล้อหมุนเพชรรัวๆอีกเช่นเคยเพราะว่าวันนี้มันกลางเดือนแล้วใช่ไหมมันมีตั๋วดำมาตั๋วดำในรอบของจักรพรรดิเด็ก UR ครับยังไม่ได้ซื้อสักใบเลยสภาพ จะได้ไหมเนี่ยคือตั๋วดำกลางเดือนอ่ะมันน่าจะไปประมาณวันที่21หรือ22อ่ะ แล้วดูก่อนดูจักรพรรดิเด็กก่อนว่ามันอยู่กี่วันจักรพรรดิเด็กอยู่อีก4วัน19ชั่วโมงก็ตีไปว่าอีกประมาณ4วันตั๋วดำจะหมดต้องซื้อให้ได้36นะครับย้ำอีกครั้งว่าสายฟรีตั๋วดำสำคัญที่สุดเอาให้ได้เยอะที่สุดนะพี่ก็ต้องซื้อให้หมดนะครับนอกจากนี้เดือนนี้เรายังต้องกดอันนี้อีก นี่ตั๋วอาวุธอยู่ไหนวะนี่1,888เพชร2แพ็คเพื่อเอาตั๋วอาวุธมาหวดนะฮะตั๋วอาวุธตอนนี้มีเท่าไหร่มี18ก็ถือว่าโอเคพอใช้ได้ครบ70เมื่อไหร่ก็ไปเฉิดฉายได้เลยครับอันนี้อามาเรียยังไม่ได้กดยังไม่ได้เข้ามานะฮะแล้วก็ย้ำอีกครั้งว่าเราเป็นสายฟรีเบอร์1เขาบอกว่าพี่เป็นราชาแห่งเซิร์ฟเวอร์634ใครขืนโดนเข้าที่หน้ายู่น้องระวังไว้ให้ดีน้องชายให้โหดแข็งตึงแล้วก็อันตรายนะครับมาดูกิจกรรมก่อนว่ามีอะไรบ้าง กิจกรรมอันนี้คืออะไรอ๋อกิจกรรมเติมเงิน สายฟรีนี่ได้นั่งมองตาปริบๆเดี๋ยวเผลอเลื่อนจอว่ะแป๊บนึงน้อง เผลอเลื่อนจอโอเคกลับมาละ อันนี้ทำ quest ของจักรพรรดิเด็ก rate up อะไรอะ rate up วิจัยดวงใจ ตีหนูไม่มีอะไรเลยฮะ ของไก่แจ้ตัวเพิ่ม rate เดือนนี้เป็นใครบ้างดูสิ เพิ่ม rate เดือนนี้เป็นแทงท็อปมาสเตอร์เมลซากาดโบรอสแล้วก็เมทันไนท์นะครับซึ่งตอนแรกเนี่ยพี่คิดว่าโบรอสมันจะมาช่วงสงกรานต์ไม่ใช่ว่ะ ตัวที่เพิ่ม rate ตอนนี้คือเมลซาไก่แจ้เนาะ เหลือต้องรออีก3วันครับหรือว่าวันจันทร์หน้าถึงจะมีการเพิ่ม rate บ่อล่อและเราถึงจะทำตัว SSR บวกได้อะตอนแรกกะจะทำเลยจะมาเฉิดฉายเนี่ยนะครับตั๋วมีพร้อมรออยู่แล้ว126ใบถ้าตอนเมลซักไอโบรอสมาเนี่ยน่าจะมี130ใบครับและลูกแก้วนี่40วันแล้วนะ เรามีตั้งแต่วันเซิร์ฟเวอร์เปิดครับยังไม่ได้ประสานครับวันนี้แหละไม่ใช่วันนี้อีก4วัน <laughs> ถึงจะได้เฉิดฉายครับเอาโบรอสมาช่วยทำให้ราชาทะเลเราโหดขึ้นครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าราชาทะเลเราจะโหดขนาดไหนขอไปสู้กับคนที่พลังพอๆกันหน่อยเฮ้ยลองสู้กับคนนี้ไหมพลัง2.2 ล้านครับเขามีจักรพรรดิเด็กเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามาดูกันว่าจักรพรรดิเด็กตัวคอที่เล่นยาวๆอย่าลูกบวชกับราชาทะเลอีกาสนายของเราใครมันจะแข็งโหดตึงอันตรายกว่ากันครับเขาเลือกเป็นจักรพรรดิเด็กเหรอต้องโดนหน้ากากหวานๆของราชากี้ผู้นี้ต้องบอกว่าโดนแซงโดยโซนิกแล้วก็ฝังสี่เงาใส่แนวหลังมาโดนที่ปู่บอมตีปู่บอมเราโล่หนาจัดจัดครับแล้วก็มาแล้วขอหน่อยแล้วกันห้ามตัวเองไม่ให้รักเธอขอตบหน้าหน่อยแล้วกันน้องชายเลยแล้วปบนะทีเดียวเองเหรอ รัวหน่อยแล้วก็มาแล้วอีกาซาไนสะสมพลังจู่โจมอะไรนะบอมโอ้โห โล่กระพริบตุ้งหนุ่งตุ้งหนุ่งเลยนี่เหรอจักรพรรดิเด็กทำไมโล่แกกระพริบตุ้งหนุ่งตุ้งหนุ่งขนาดนั้นล่ะโดนยิงขึ้นฟ้าเข้าที่หน้า140,000ยังไม่มีใครนอนแต่โล่กระพริบไปแล้วก็โดนเลื่อนหินทำลายฟ้าของท้าสื่อมากี้ใส่มา600,000 damage มันช่างเจ็บเจ็บเชลเชลอ้าวตายเลย เชลยังไงให้ตายวะเนี่ยไก่แจ้แล้วก็โดนปืนใหญ่ยิงขึ้นฟ้าไป 300,000 damage อย่าตายนะราชาทะเลอีกาสนายอึดไว้ทนไว้ลูกแต่เธอที่2ได้เฉิดฉายโฮโลแกรมสไตล์อินุแมนใส่มา 900,000 damage ครับยังทนยืนอยู่ได้และฟีนิกแมนก็ร่วงเพราะว่าทัตซึมากี้ต่อยธรรมดามาหวานร่วงอีกบอมร่วงไปแล้วและนี้โดนยำเลยไหมล่ะโดนฝังสี่เงาจะรอดไหมเนี่ยฝังสี่เงาใส่ราชาทะเลอีกาสนายทนไว้ลูกอย่าตายโอ้โล่ยังหนาครับแล้วก็โดนเลื่อนหินทำลายฟ้าของเขาได้เปิดก่อนพอหน้ากากหวานตายเนี่ยตัว boost ความไวไม่มีน้องต้องทนเป็นกระสอบทรายจนกว่ามันจะหมดเลยเนี่ยเขาตีธรรมดาเคาะมาเลยปู่บอมฉันยอมรับได้มาเลยจักรพรรดิเด็กโอ้โหโฮโลแกรมสไตล์ใส่เราอีกรอบคราวนี้จะอยู่ไหมขอหน่อยแล้วกันมาและราชาทะเลราชาทะเลขอเข้าที่หัวสะสมพลังโจมตีอีกาซาไนบอม5 ล้าน โล่เด็กเจ๋งปานใดฮะ5 ล้านเหรอฮะน้อง นี่พลัง2 ล้านเท่ากันนะพลังทีมเนี่ยโดน10,000เดียวเท่านั้น แล้วเราก็ใส่ไปนี่อีกาซาได้ น้องชายเบาเหรอ เบาเหรอจักรพรรดิเด็กฮะอย่าซีเลงเดี๋ยวซูหลิงน้องนะถ้าพี่สลิงแตกแล้วจะสะง่องไอ้น้องชายมาสิซายอสูเดฮะ ซีเลงเหรออย่าซีเลงน้องเดี๋ยวสูหลิงโลบมโลกระพริบต้องหนุ่งต้องหนุ่งฟินิกแมนตื่นมาก็ตายทันทีก็โดนสนามพลังเลื่อนหินทำลายฟ้ามาดิน้องโหเธอเรามีโบรอส SSR บวกมันจะแรงขนาดไหนเนี่ยมันคงจะป้องกันได้อย่าซีเลงเดี๋ยวซูหลิงครับ มันเบาเหรอ น้อง เบาอ่ะน้องอุตส่าห์ใจดัด โลจากพระเด็กแตกกระจุยกระต่ายน้องอีกาสัน ใจว่าเป็นไงล่ะ วูแมนบู
คิดจะเติมเกมวันพั้นแมนให้เติมที่เว็บไซต์ขั้นเทพแพ็ค18 บาทเติมโคตรคุ้มได้เงินมูลค่า 25 บาทพร้อมแบงค์เขียว 1 แบงค์ยกตัวอย่างเติมแพ็ค VIP 149 บาทเราจะจ่ายขั้นเทพแค่107 บาทเท่านั้นจัดไปดีแบบบั้มๆคือลือคิดจะเติมเงินเติมขั้นเทพรู้เรื่อง
เข้าสู่ช่วงสนทนาท้ายคลิปครับก็จะหยิบยกคอมเมนต์จากคลิปก่อนหน้าเข้ามาพูดคุยกันครับเป็นคลิปของวันที่36เมื่อ4วันที่แล้วคนดู 5,200 ก็ยังโอเคเพราะว่าเราไม่ค่อยทำคลิปถี่นะครับแต่ว่าบอกต่อเลยว่าต่อไปเนี้ยคลิปรัวๆน้องชายกดไลค์232คอมเมนต์โอเคมากเลยนะคอมเมนต์ไม่ต้องเวอร์เกินไปนะฮะเอาสาระเน้นๆ113คอมเมนต์กำลังโอเคกำลังตอบเพลินๆลุยกันเลยฮะ ผมเอาแฟลชประกายแสงดีไหมครับเพราะมีลูกแก้วแล้วก็หินฮีโร่ในกิจกรรมตั๋วดำ100ใบครับลูกแก้วได้มาจากตั๋วม่วงครับจัดไปที่แบบเบิ่มๆพี่ว่าแฟลชละเก่งนะ boost ความไวได้ด้วยคือดูดีกับไอ้หน้ากากหวานพี่เมื่อกี้ boost turn แรกแล้วตายอย่างเดียวเลยสุ่ม120ใบได้เด็ก UR ผมลุ้นมากเลยครับเพราะผมเนี่ยมีตั๋วดำแค่120ไหมพี่ตบสั่งสอนให้รู้สำนึกหน่อยดิน้องว่าราชาทะเลมันโหดขนาดไหน ราชาทะเล SSR บวกเล่นกับตัวไหนได้บ้างครับเล่นได้ทุกตัวเลยมันจะทำให้ตัวนั้นไล่โจมตีครับด้วง SSR บวกกับโบรอสเลือกตัวไหนดีครับถ้าเป็นพี่นะพี่เลือกโบรอส เพราะว่ามันจะมีลด damage ให้เพื่อนด้วยในแถวเดียวกันผมเปิดได้ลูกแก้วตอน140ถือว่าเกลือไหมครับถือว่าโชคดีขิงเนี่ย เอาฟุ part 2หรือเอาฟุบวกอัศวิน UR ดีครับ320ตัวดำเอาฟุกับอัศวินดีไหมหรือว่าอัศวิน part 2ไปเลย ผมสุ่มตัวม่วงได้หินอัศวินมีหินฮีโร่พร้อม4ก้อนโชคดีสุ่มหลุดได้อัศวินมาอ้าวแบบนี้ก็มีตัวคอโหดใช้แล้วเนี่ย ผมเล่น635ผมมีราชาทะเลผมมีตัวดีทั้งนั้นเลยนะครับโอ้โห นี่อวดหรืออะไรครับเนี่ยนะแล้วไม่ยอมมาเล่นเซิร์ฟเวอร์634กับพี่กลัวโดนพี่ตบแล้วสิซูเปอร์ไซย่าร่างไหนครับร่างสระผมมาฮะแล้วผมเปียกอยู่ เล่นด้วย real time แต่ไม่ได้คะแนนเป็นไรครับมันมีคะแนนนอกเวลาถ้าเราไม่ได้เล่นในเวลาที่กำหนดอย่างตอนเที่ยงหรือตอน1 ทุ่มเนี่ยมันจะไม่ได้คะแนนฟูบุกิร่าง2ปั้นดีไหมครับแรงปั้นมาแบกทีมแรกๆได้ ผมเอาเด็กตอนนี้แล้วจะทันฟุไหมครับทันนะเพราะว่าฟุอีก2 เดือนนะครับน้อง เล่นจะชิวเนอะพี่กี้สบายสบายตบคนไปตบไอ้พวกสายเติมไป ขอให้มีลูกไวๆนะครับนะมีอยู่2ลูกตอนนี้639เอาบอมแล้วจะทัน UR ตัวอะไรครับ UR ที่ทันเหรอพี่ว่าไปเอาอัศวินขับรถก็ได้ คิดถึงมากครับพี่มันเลยอยากโดนราชาทะเลไก่แจ้พี่กี้ปล่อยหมัดจังครับโอ้โหอย่าซีเลงน้องเดี๋ยวซูลิงดูคนในคลิปเป็นตัวอย่างพี่ต้องทำคลิปบ่อยๆอีกไหมครับทำบ่อยๆครับตอนนี้ฟินิกแมน SNR บวกกับด้วงตัวไหนดีครับถ้าพี่เลือกนะฟินิกแมนเพราะมันชุบมาลุยต่อได้ กระบองเหล็กอาวุธ3ดาวพี่ไปไหนครับอยู่บนมือนี่ใครแม่งจะพกไปที่อื่นวะ อยู่พิษณุโลกให้พกไปกรุงเทพเหรอจะบ้าแล้วน้องเอาที่หัวเข้าที่หน้า ผมได้ราชา SNR บวกในวันสงกรานต์ตอนเช้าเลยพี่พอดีแย่งเรทพี่มาแล้วพี่ได้ไก่แจ้เนี่ยนะได้เกียวโรเกียวโรพี่ทำข่าวช่องไหนครับพี่หัวฟูจังครับ ข้อดีใช่ไหมบางทีพี่ก็อยากเป็นซูเปอร์ไซย่าไงน้องนะครับทำข่าวตอนนี้ไม่ได้ทำแล้วเมื่อก่อนอยู่ช่อง 11 NBT ครับ พี่คิดผมเหลือตัวดำ225ทันเด็กไหมครับโอ้โห เข้าที่หัวเข้าที่หน้ามึงอวดขั้นเทพดีจริงครับเติมมาหลายเกมแล้วเติมเงินเติมขั้นเทพเท่านั้นฝากบอกต่อด้วยว่ามาจากช่องซูเปอร์สตาร์กีกี้ พี่กี้ทำโกหรือฟินิกดีครับถ้าให้เลือกนะ2ตัวนี้เอาโกดีกว่า60ใบทันอัศวินจักรกล UR ไหมครับนะเหลือเฟือ ผมพลัง 560,000 ไปตบพลัง 1,500,000 นี่แปลกไหมครับเฮ้ยแสดงว่าตัวเราโหดเนี่ยแสดงว่ามีอัศวินแสดงว่ามีราชาทะเลแล้วไปตบไอ้พวกจักรพรรดิเด็กมาบ้าง อยู่635ครับรอรวมเซิร์ฟเกกี้ผมสุ่ม70ใบเอาลูกแก้วเด็กได้ด้วยนะดีครับจากซันดี้พี่กี้พี่ไม่ลงคลิปผมเหงาเลยครับต่อไปนี้ลงยาวๆอย่าลูกบวชผมมีหินฮีโร่กับปีศาจอย่างละ4ก้อนควรทำตัวอะไรดีครับตัวที่มีลูกแก้วไอ้น้องแต่ไม่ใช่บาคุโกไก่แจ้จัด สงกรานต์พี่เล่นน้ำสนุกไหมครับมิกกี้ไม่ได้เล่นเลยอะน้ำอะ สงกรานต์นอนอย่างเดียวเลยแต่คลิปก็ไม่ทำ <laughs> อากาศมันร้อนหลับอย่างเดียว เมลสการครับก่อนโบรอสแม่งพี่พลาดเลยอะต้องรอโบรอสอีก3วัน151ได้ลูกแก้วเด็กอี ผมตัวม่วงอยู่ที่79แล้วถ้าตัดราชาตัดโกคิสึเอา SSR บวกตัวไหนดีครับถ้าตัดราชาทะเลโกคิสึก็อัศวินขับรถทำได้ไหมอัศวินขับเคลื่อนอะ รอรวมเซิร์ฟพี่เล่น633อ่ะพี่เอ็มไม่เล่นเซิร์ฟเวอร์เดียวกัน พี่เล่น Roblox ไหมครับไม่ได้เล่นเลยครับขาดหินพัฒนา1อันได้ราชา UR ผมน่าจะเก็บ50ใบรอไปสุ่มด้วงเอาหินพัฒนา หวานเจี๊ยบได้ลูกแก้วเด็ก60ใบ หายไปนานผมก็จะมาแอคหล่อเหมือนเดิมสุ่มของทองเซิร์ฟ637 3ชิ้นโจมตีความเร็วมาอันนึงครับนะขอให้ที่เหลือป้องกันรัวๆผมสุ่ม120ใบได้เด็ก UR ครับทำได้แล้วนะ ขิง ต่อเด็ก UR เกลือมากครับแต่พี่เจอดวลข้ามเซิร์ฟแน่619ไกลเกิน619เซิร์ฟเวอร์มันห่างกันไปตบพี่ดิ มีเรื่องราวดีๆมาเล่าให้ฟังครับผมเล่นช้า10วันได้ราชาใน120แล้วพอเด็กมาตั้งตั๋วหมด112ใบ คิดว่ามันมารอบสุดท้ายแล้วยังไงก็ต้องสุ่มได้ไม่ได้ค่อยว่ากันแล้วก็ได้ลูกแก้วเด็กตั้งแต่70ใบตอนนี้มีหิน1อันคิดว่าค่อยๆเก็บไปแล้วกันพี่โดนคนเล่นช้าตบแน่อยากรู้อยากลองฮะอย่าเบ้าเหรอ เดี๋ยวรู้หมายถึงราชาเขมรลึกต่อยไม่เข้าเขมรลึกว่างั้น ลิศขอพรซุยริวสุ่มหนึ่งม่วงได้เฉยนะมันดีเหรอ มันดีเหรอนะพรุ่งนี้ rate up เมลสกาดครับเซิร์ฟ638โหดทั้งนั้นครับมีคนดังเต็มผมข้ามเด็กแล้วไปเอาอัศวินดีกว่าไหมครับตอนนี้มี100ใบไม่กล้าเสี่ยง500ใบไม่ควรเปิดแนะนำว่าจะเอาตั๋วดำตัวอะไรต้องครบ180เกลือจัดเลยครับโดนเด็กไป120โอ้โหนี่มันขิงไม่เกลืออะไรล่ะ รับดันพลังไหมครับติดต่ออามาเรียได้เลยฮะเล่นน้ำเสร็จอยากกินกระเพราหมูกรอบจังเลยอีกาซะได้ ไม่มีตัง donate อะหวังว่าวันนี้6 โมงเย็นที่ไลฟ์สดจะมีตัง donate นะ คนรอก็รอคนผิดก็ผิด <laughs> พี่กี้ผมสุ่ม130ใบได้ราชาครับ ล่าสุดบิดไลฟ์ผมก็อุตส่าห์รอวันนี้ชัวร์เนาะ ถ้าเกิดพี่บิดนะขอให้ ช่างมันเถอะไม่มีอะไร ลูกพี่กี้ชื่ออีกาสนายชื่อยาวไปไหมลองคิดเดี๋ยวเรียกลูกอะอีกาสนายมานี่นะ อีกาสนายมาเดี๋ยวนี้ห้ามวิ่งไปอีกาสนายกอกน้ำหน่อยไหนยาอูสามดาวพ่อไปกอกน้ำนะลูก ตึงไม่ตึงก็ตึงไม่ขาด5สิ่งที่ผู้เล่นควรรู้อะไรเอ่ย คือ รูปมัน หมายความว่าไงมะม่วงอีมูอีมูมะม่วง เล่นสงกรานต์ปะแป้งกีกี้ไหนบอกจะลงทุกวันฮะลงแล้วลงแล้ว พี่กี้ไป640กับผมไหมครับไปเฮ้ย เดี๋ยวก็บิดไป6อีก 6-7 วันโอ้ไหลไปเรื่อยไอ้สี่รวิทย์ไหลไปเรื่อย กีกี้ไป666ไหมไม่ สายบิดของจริงใครบอกวันที่12จะไลฟ์ขี้บิดนะพี่โล่เด็กหนาจากอะไรเหรอครับโล่เด็กหนาจากเลือดปะหรือว่าอะไรวะต้านทานปะต้านทานสายฟรีวันที่36วันที่37บิด ใครอ่านเป็นเกย์กูเรียบร้อยก็เป็นกันไปพร้อมกับกูนี่แหละกีกี้บิดไม่ได้บิดมาแล้วผมบิดแล้วเอาไก่แจ้ เมื่อราชาเกกี้อยากเป็นไซตามะกินแซบเกินไป มาละก่อนใครเลยพี่นายไก่แจ้ พี่เกกี้2นาทีล่าสุดกิกี้ไป640เว้นไว้เผื่อ7วันไม่ไป ไก่กี้ ท่านพี่รับสุ่มเด็กจะคิดเงินไหมครับฟรีอยู่แล้วในไลฟ์สดได้เลย ขอให้พี่ลงคลิปทุกวันนะครับถ้าไม่ลงบอกก่อนได้ไหมครับผมจะได้ไม่ต้องรอครับพี่วันนี้ลงพรุ่งนี้ลงวันลืนก็ลงมั่นใจ ผมมีตั๋วดำไม่จำกัดผมกลัวไม่ทันจักรพรรดิเด็กทำยังไงดีครับพี่กิกี้มีเท่าไหร่ถ้ามี180โอเค ตอนนี้ผมยังใช้คอซอมบี้อยู่เลยระวังบี้นะน้องเพราะโดนราชาทะเลพี่เซ็ตยา635ได้ราชามาแล้วเหลือตั๋วดำอยู่175ทันเด็กไหมครับเสี่ยงมากเลยไม่ถึง180ใบต้องขอให้ได้180นะ พี่ครับน้องผมเอาราชา part 2ดีไหมครับมันควรเอาเด็กกับราชา เอาเด็กกับราชาดีกว่าถ้าเลือกได้เอาทั้งคู่เลย ผมสุ่มม่วง60ใบได้ลูกแก้วอะตอมกับกระบองแล้วก็หินฮีโร่ ผมเล่น634เกลือมากอนาคตอาจจะมีหินฮีโร่เพิ่มขึ้นแล้วก็ทำกระบองเหล็ก SSR บวกมาเฉิดฉาย ผมมีตั๋ว0ใบ เก็บทันอัศวินไหมครับแบบไม่เติมทันนะครับ2เดือนกว่าๆผมมีซูริวมันเป็นตัว damage ได้ไหมซูริวธรรมดาเหรอ มันไว้เตะทะลุโล่บุบอมแล้วก็ไม่ค่อยแรงเท่าไหร่มันแรงจากโล่ต้านทานอ่ะ ตู้ม่วงคนอื่นออกทองง่ายจังตู้ม่วงผม40ใบแล้วทองไม่เคยออกถ้าออกทองแต่ออกตัวไก่แจ้แบบพี่นี่ไม่ควรออกนะ พี่ครับทำไงถึงได้เป็นราชาไก่แจ้แบบพี่ครับ ผมนึกว่าจะชม พี่กี้บ่อล่อบ่อพรุ่งนี้คิดว่าพรุ่งนี้เมลสกาดแม่งเมลสกาดมาก่อนเฉย ลิลินขายไอดีบิดแล้วครับไปเซิร์ฟ638รวมยูทูบเบอร์กันนะเดี๋ยวก็ไป638อยู่สักพักนะกิกกี้คือราชาทะเลเค็มเพราะเกลือครับ <laughs> ไม่การันตีอ่ะ ผมขอให้โบรอสที่ใกล้มาเดือนนี้ขอให้พี่ไม่เกลือนะครับสาธุพี่เตรียมไว้120ใบขอให้ได้นะครับเล่นสงกรานต์ไม่ได้ดูไลฟ์เลยครับผมขอ add เพื่อนในเกมไปแล้วนะครับโอเคมังกี้ออฟโตพุทผมดอนตั๋วม่วงรอหินดักชายดีไหมครับก็โอเคนะ พี่ได้ลูกแก้วผมก็ได้เหมือนกันครับพี่ครับผมควรเอาสวิน UR หรือว่ารอด้วง UR ดีครับมันได้ทั้งคู่นะเก็บทันทั้งคู่เลย ผมเล่นสงกรานต์หาดใหญ่มีคนยิงอีกแล้วทุกปีเลยสงกรานต์เนี่ย เราเนี่ยตอนนี้เราเป็นเยาวชนกันอยู่ใช่ไหมคนที่ดูช่องเนี่ยโตไปเราก็อย่าไปคึกคะนองนะครับทำตัวดีๆเป็นประโยชน์ต่อสังคมดีกว่าสิ่งทำแบบนั้นเนี่ยยิงอะไรกันแบบเนี้ยหรือว่าตีกันมันไม่ได้เท่เลยนะครับตีกันเนี่ยตีกันในเกมก็พอแบบเท่าที่หัวเท่าที่หน้าอยู่ สุ่มเด็ก UR ไป120ด้วยลูกแก้วหิน3อันอันที่4ผมเอาจากกิจกล่องตัวแดงเหลือตัวดำ74ใบโอ้โหถูกต้องอันนี้โอเค work ผมสุ่มเด็ก80ใบได้ลูกแก้วรอมีหินผมก็มี UR 2ตัวแล้วพี่ว่าการันตีหินนะ เอาอะไรดีครับระหว่างราชาทะเล UR กับฟูบุกิ UR ดีครับเอาราชาทะเลอีกาสนายดิมันต่อยสะใจว่าโลกกระจุยอ่ะ คออัศวินใช้แทนคอเด็กดีไหมครับไม่ทันเด็กครับพี่ยังเล่นได้ถ้าไม่ทันเด็กก็เอาอัศวินเลยโอเคอยู่นะครับพี่กี้ไม่ต้องรอตู้ rate ก็ได้ครับดองครบ220สุ่มเลือกโบรอสจากกิจสุ่ม220มันไม่พอดิน้องตั๋วมี120มันไม่ใช่เหมือนตอนเซิร์ฟเวอร์เปิดใหม่ที่มันแจกง่ายนะครับตอนนี้ไม่ได้เลยไก่แจ้จัดน้องรู้เรื่อง